2 วิธีสิงร่างผู้อื่นแบบแนบเนียนแบบแนบชิดชิดใกล้ใกล้ชิด สำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าการสิงร่างนั้นทำยังไง เพื่อนๆออกไปตอนคืนนะครับประมาณ1 ทุ่มนะแล้วก็ไปจุดธูปนะครับ16 ดอกนะแล้วเราก็ไปปักอยู่เอ้ยไม่ใช่ คนละเรื่องเดียวกันแล้ว วันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะไปรู้จักการสิงร่าง มันอาจจะฟังดูน่ากลัวหน่อยแต่ว่า <laughs> โอ้ย ทำเสียงอย่างนี้แล้วมันคันคอเจ็บคอเลยทีเดียว ผมว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจแล้วแหละก็คือการที่เราไปยืนซ้อนผู้อื่นใช่ไหมครับเวลาเราไปเก็บไปฟาร์มไปเอาตัวแอบไปดูดอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องแอบสิงร่างอะไรกันให้มันแบบแนบเนียนหน่อยแต่ผมไม่ได้แนะนำให้ไปแอบดูดนะครับเพียงแต่ว่า เราจำเป็นใช่ไหมเวลาเราไปเขาเรียกว่า2จอใช่ไหมอีกจอนึงเป็นบัฟอีกจอนึงเป็นพรีสอีกจอนึงเป็นเด็กเบบีอะไรเงี้ยเราก็จะต้องไปแอบยกตัวอย่างเช่นแมกมาอย่างเงี้ยนะครับเราจำเป็นต้องไปซ้อนก็ไม่มีใครการันตีว่าเราจะไม่ตายนะครับเพราะว่าตัวที่เราดูดอ่ะก็จะเป็นตัวที่แบบอ่อนที่สุดในโลกใน3โลกอะไรไม่รู้อะในปาร์ตี้อ่ะ ทีเนี้ยเพื่อนๆจะต้องเอาไปซ้อนอยู่ข้างในใจกลางจะได้ปลอดภัย แล้วทำไมจะต้องพูดทีละคำอย่างนี้ด้วยแต่ว่าหลายๆคนก็จะบอกว่ามันทำคลิปอย่างนี้ทำไมก็ใครๆก็รู้ ก็จริงครับคนประมาณสักผมว่านะคนที่เล่นเกมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณ80 90 95% เนี่ยน่าจะพอเข้าใจว่าอ๋อมันทำยังไงเว้ยเฮ้ย แต่ก็จะมีอีกประมาณ 50% ที่จะไม่รู้วิธีที่2ครับ เฮ้ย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 มันคืออะไรครับส่วนใครรู้แล้ว ก็เงียบไว้นะครับอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเพื่อนๆรู้ <laughs> ก็ถือว่าบอกมือใหม่ก็แล้วกันถ้าใครเป็นมือเก่าอยู่ก็ลองฟังดูว่า ทำแบบเดียวกับเพื่อนๆหรือเปล่าแต่ถ้าใครคิดว่ามีเทคนิคมากกว่านั้นก็สามารถจะเสริมเพิ่มเติมได้นะครับแต่วิธีที่ผมพูดเนี่ยก็คือใช้ได้กับทุกคนทุกหมู่เหล่าโอเคไหมได้กับทุกตัวละครนะ ไม่ใช่ว่ามี skill แบบใช้ได้ตัวเดียวไม่ใช่นะครับใช้ได้กับทุกตัวละครครับนี่คือ พื้นฐานเลยนะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับแทนที่เราจะมาทดลองกันแบบเดินแค่นี้โอ้โหเด็กๆมันปลอดภัยเกินไปสำหรับเรา สำหรับเลเวลสูงอย่างเรา92เองอะ92นี่ประมาณตั้งแต่ตอนที่เขาทำกิจกรรมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเนาะว่า ไปแบบของจริงดีกว่ามันต้องของจริงโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปที่เมดูซ่าก่อนเลยเพราะว่า เราอยู่ใกล้ๆอย่าลืมนะครับว่าออกตัวฟรีล้อฟรีก่อนเลยว่า คลิปก็อาจจะดูไร้สาระนิดนึงนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยก่อนอื่นนะครับ เราจะเดินไปที่เมดูซ่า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  ไปกับพีซพีซพีซมันไม่คล้องจองนะพีซ ไปดีกว่าไปลุย ตึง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 ขอ sound effect ดังๆหน่อย เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่ง <laughs> ลืม เฮ้ยอยู่กับตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะครับผมเอาโล่ก่อน เอาโล่ ป้องกันโดนคำสาปแช่แข็งเอาเฮ้ยไม่อยู่ตัวนี้ว่ะ เฮ้ยไม่อยู่ตัวนี้เว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร แถวนี้ต้องมีคนแน่นอนปาร์ตี้ตรงนี้มีคนตลอดมีคน เฮ้ยไม่มีเว้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยไปไหนอะไม่มีคนเลย เอาแล้วเอาแล้วไม่มีคนเลยไม่มีคนเลย
A few moments later.
โอเคนะก็มาทำกันอยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะสำหรับเมื่อกี้ที่แบบว่าออกนอกเรื่องไปแล้วก็ <laughs> ไปหาปาร์ตี้ไม่เจอเพื่อนๆหลายๆคนก็จะบอกว่าทำไมเองไม่ทำอยู่ที่นี่เลยเว้ยเฮ้ย แล้วจะพูดทำไมพูดพร่ำทำเพลงทำไมก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปัก เขาเรียกว่าปัก ช่วงไว้แล้วกันเนาะเพื่อนๆที่แบบว่าต้องการเรียบดูนะครับก็ข้ามไปในวิธี1วิธี2ได้เลยมา เรามาเริ่มวิธี1ครับผมมั่นใจว่าเพื่อนๆประมาณเพื่อนๆ 95% น่าจะรู้วิธีนี้ครับ อ่ะตัวละครนะครับตัว Knight ของผม Lord Knight นะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะเดินออกไปนะครับ ไปให้มันสุดจอ จนกว่า Knight Lord Knight ตัวนี้จะหายไปครับ เฮ้ย หายไปไหนอะ เดี๋ยวเดินกลับมาดูก่อนโอ้ยตกใจนึกว่าหาย <laughs> แค่นี้ก็เล่นเนาะโอเคเดินไปนะครับปุ๊บ พอ Knight หายเราจำจุดได้นะครับคือจุดนี้ใช่ไหมวะใช่ไหมใช่ใช่ก็ให้เพื่อนๆกด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็กดตัว C นี่คือการตั้งห้องพิมพ์อะไรไปก็เถอะได้หมดได้หมดนะแล้วแต่อะแล้วแต่นะครับทีนี้ เมาส์เราเห็นไหมเมาส์นะครับดูนะดูนะ เราอันนี้คือพูดละเอียดเผื่อเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับเขาจะได้เล่นแล้วสนุกเนาะสนุกเนาะโอเคนะครับก็คลิกเดินไปครั้งหนึ่งในระหว่างที่เดินนะครับให้เรากด เปิดห้องครับตั้งห้องก็คือกด enter เลยนะอันนี้แบบรูปแบบที่ง่ายที่สุดมาผมคลิกเดินนะครับปุ๊บพอเดินไปกด enter ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับสิงร่างแล้วใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือนะครับ นี่คือวิธีที่1นะครับ การตั้งห้องเนี่ยใช้ได้แบบชัวร์ๆแน่นอนนะครับทุกคนใช้ ผมใช้ใครๆก็ใช้ GM ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนจะเป็น GM เขาก็ใช้แหละอันนี้คือวิธี basic พื้นฐานนะครับ ต่อไปวิธีที่2นะคะเดี๋ยวผมปักไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่ว่านะครับว่ายืดเยื้อ <laughs> โอเค วิธี2นะ เป็นวิธีที่อาจจะอัปเกรดขึ้นมานิดนึง ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆ บางคนไม่รู้ บางคนรู้ โอเค มาต่อกันนะครับ ทีนี้วิธีที่ 2 ก็คือ เราจะทำการเดินผ่าน แต่ไม่ใช่เดินผ่านตลาดนะครับ เราจะทำการเดินผ่าน Knight ตัวนี้ตลอด ย้ำนะครับว่าต้องเดินผ่านตลอด Knight ตัวนี้เราจะเดินผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับนึกภาพตามนะเราจะเดินมา ตรงนี้ ถ้าเราเดินผ่านปุ๊บก็จะผ่านไปเลย ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่วิธีที่ผมบอกก็คือเพื่อนๆจะต้องกด Alternate S ขึ้นมาครับ แล้วก็ลาก skill ชื่อว่า First Aid แล้วก็มาใส่ในตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ผมใส่ตัว L นะครับกด Alternate S ปิดไปนะครับ จะบอกว่าวิธีนี้อาจจะต้องกดย้ำหรือฝึกกันบ้างเล็กน้อยนะ จริงๆ skill อื่นได้ไหมได้ครับ เพียงแต่ว่า skill First Aid เนี่ยผมว่าถ้าผมพูดแล้วเนี่ยคือทุกตัวละครมันมีอยู่แล้วไงนึกภาพตามออกใช่ไหมครับเพื่อนๆจะใช้ skill อื่นก็ได้นะครับ ลองไป adapt ใช้ดูทีนี้ผมจะกดเดินนะครับ ระหว่างทางที่ผมใกล้ตัว Lord Knight ที่ผมจะสิงร่าง สิงฝันเนี่ย เอ๊ะมันคนละเรื่องแล้วเนี่ย สิงฝันเรื่องอะไรวะ เดี๋ยวเล่นเสร็จไปดูต่อดีกว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะเฉยๆเนาะแต่ผมชอบนะครับเป็นภาคหนึ่งที่ผมดูได้หลายๆรอบนะ โอเค กลับเข้ามาเรื่องเราต่อ ทีเนี้ยเวลาผมกดเดินนะครับ ผมจะกดตัว L ก็คือกด skill First Aid ไปด้วยนะครับ ตอนที่ผมจะใกล้สิงร่างนะโอเคไหมทีเนี้ยมันอยู่ที่ความทำบ่อยของเราจะชินนะครับ ถามว่าผมชินไหมไม่ชิน แต่จะทำให้ดูครับไปเริ่มเดินกด First Aid ปุ๊บเฮ้ยทีเดียวได้เลยเว้ยเฮ้ยขอเสียงปรบมือด้วยครับ นี่พอเราเดินอ่ะสังเกตไหมผมเดินโดยที่ไม่สิงร่างนะครับพอเรากด First Aid อ่ะจะหรือจะกดหรือรุยลิ้นพันหรือจะกด skill อะไรก็แล้วแต่ จะทำให้เราหยุดชะงักครับเห็นไหมมันจะหยุดชะงักครับเนี่ยมันก็เลยเอามา apply ได้เวลาเราเดินผ่าน ตัวละครไหนก็ตามแล้วเรากด First Aid นะครับเห็นไหมแต่ถ้าเกิดมันสิงร่างแล้วแบบมันยังไม่ค่อยสิงก็กดอีกครั้งหนึ่งแล้วรีบกด First Aid เร็วๆเห็นไหมครับง่ายไหมง่ายมาก แล้วผมย้อนกลับไปอธิบายวิธีที่1นะครับวิธี1เนี่ยเป็นวิธีพื้นฐานที่หลายๆคนรู้และสามารถทำได้หมดถ้าตัวละครยกตัวอย่างตัวละครนี้นะครับไปเดินอยู่ติดกำแพงอ่ะเวลาไปเก็บเลเวลคนมักจะไปเดินติดกำแพงใช่ไหมทีเนี้ยเวลาเราจะไปสิงร่างน่ะถ้าเราใช้ First Aid นะครับมันยากเข้าใจไหมมันเดินยากเห็นไหมเราต้องเดินอ้อมไปจนได้แหละเพื่อที่เราจะหาตำแหน่งนะครับซึ่งมันได้มันก็ต้องหาให้ได้อะครับแต่มันยากถ้าเกิดยิ่งมีแบบช่องเดียวนี่จบเลยนะแต่ถ้าเกิดเราใช้การตั้งห้องมันจะไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์โอเคไหมครับจริงๆมันมีวิธีที่3เพิ่มนะครับก็คือใช้ การเดินคลิก กด shift ปกติเรากด shift ใช่ไหมกด shift ปุ๊บเนี่ยมันจะเดินตามตัวละครนั้นๆถูกไหมครับเนี่ยเห็นไหมจะเดินตามตัวละคร อันนี้ตอนนี้ผมเดินเดิน Knight นะถูกปะ ตัวพีทเนี่ยจะเดินตามเห็นไหมครับแต่จริงๆอ่ะไป adapt ใช้เพิ่มวิธีการสิงร่างที่ 3 ได้ มันจะใช้ตอนที่คนเยอะๆน่ะคนไปออกันแบบถล่มทลายอะไรเงี้ยก็สามารถแล้วก็ติดกำแพงด้วยนะแล้วเราก็คลิก shift ไปสักตัวหนึ่งครับมันก็จะเดินเข้าไปหาตัวนั้นถูกไหมที่ใกล้ที่สุดที่มันจะทำได้ ระหว่างที่มันเดินไปใกล้แล้วให้เรากด First Aid เหมือนกันนะครับมันก็ทำได้เหมือนกันนะแบบว่าพอสมมติเดินปุ๊บอ่ะกด First Aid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  เห็นไหมครับและอย่าพึ่งนะครับและให้เรากดคลิกคลิกให้มันหายไปครับเห็นไหม นี่คือวิธีที่3นะครับ กรณีที่แบบคนเยอะๆนะแบบตรงเนี้ยแบบออกันประมาณแบบ88ล้านตัวอะไรเงี้ยนะครับก็คือ <laughs> คนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็คือจะทำวิธีได้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ2บวก1วิธีก็แล้วกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ จะบอกว่าสั้นก็ไม่ใช่เนาะวิธีที่พูดอ่ะมันมี2ข้อมันสั้นนะครับแต่ว่าออกทะเลอย่างที่ผมบอกนะครับในแต่ละคลิปเนี่ยมันออกทะเลอย่างแน่นอนนะอันนี้ต้องขอกราบขอโทษเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเกิดผมพูดให้ละเอียดอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆที่เขามาเล่นใหม่ก็จะได้เล่นได้ง่ายขึ้นจะได้เข้าใจส่วนเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะคิดว่าเอ๊ะรู้หรือเปล่านะลองคลิกดูก็สามารถผมจะทำสารบัญเอาไว้นะครับใน ใต้ description นะก็สามารถจะกดข้ามไปได้เลยเนาะเอาอย่างนั้นดีกว่าโอเคไหมครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ถ้าแชร์แล้วได้ตังค์เร็วก็อย่าลืมแบ่งกันด้วยนะครับคนละเรื่องแล้วครับ <laughs> ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สิงร่างมัน <laughs> ฉันสิงร่างมัน <laughs> ฮ่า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 